ผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอหนองหญ้าปล้อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการดำเนินงานตามโครงสร้างการบริหารงาน ประกอบด้วย หนึ่ง งานการเงิน กศน.อำเภอหนองหญ้าปล้อง ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานกศน.จังหวัดเพชรบุรี จำนวน เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เบิกจ่ายไป ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท หกสิบสาม สตางค์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดเก้าหนึ่ง ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง งานการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มสมุทรคีรี ของกศน.ตำบลยางน้ำกลัดใต้ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Zoom สอง จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอหนองหญ้าปล้อง ณ กศน.ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ สาม จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ให้กับนักศึกษากศน.อำเภอหนองหญ้าปล้อง ณ กศน.ตำบลท่าตะคร้อ สาม งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวน สามสิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิชาการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลยางน้ำกลัดใต้ สอง วิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้เพื่อสุขภาพ จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลท่าตะคร้อ สาม วิชาการแปรรูปปลาน้ำจืด จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ สี่ วิชาช่างมุงหลังคา จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลหนองหญ้าปล้อง สี่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เนื่องในวันสำคัญวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สอง โครงการส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านยางน้ำกลัดใต้ ห้า งานบุคลากร มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง นางอุณากันไทยถนอม ครูอาสาสมัครกศน.นางสาวการพิชชาทองต้า ครูกศน.ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ นางสาวพิมพาล้อมสาย ครูกศน.ตำบลยางน้ำกลัดใต้ และนายสลัน Sarun Poolsombut ครูกศน.ตำบลท่าตะคร้อ เป็นวิทยากรบรรยาย และกิจกรรมฐานการเรียนรู้ โครงการอบรมสัมมนา สร้างความเข้มแข็งภายในองค์กร ขององค์การบริหารส่วนตำบลพังราด อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สอง นายโกศินทร์จินดานุช บรรณารักษ์ปฏิบัติการห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมประชุมพัฒนาเว็บไซต์ ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ จากสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สพร สำนักงานกศน สาม บุคลากรกศนอำเภอหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำระบบบริหารงานทะเบียนนักศึกษา ในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Google Application โดยมีนายโกศินทร์จินดานุช บรรณารักษ์ปฏิบัติการห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองหญ้าปล้อง เป็นวิทยากร และมีนางสาวสาลินีเลี่ยมพาน ครูชำนาญการพิเศษ และนาย Sarun Poolsombut ครูกศนตำบล เป็นวิทยากรพี่เลี้ยง รุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง ณ ห้องประชุมยงนพคุณ สำนักงานกศนจังหวัดเพชรบุรี หก งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง นางสาวพัชราพิมพ์สิริ ผู้อำนวยการกศนอำเภอหนองหญ้าปล้อง พร้อมด้วยคณะกรรมการสสปชตตำบลหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อนำเสนอและหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล ในภาพรวมของจังหวัดเพชรบุรี ให้แก่คณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา ณ ห้องพลิบพลี ศาลากลาง จังหวัดเพชรบุรี สอง นางสาวพัชราพิมพ์สิริ ผู้อำนวยการกศนอำเภอหนองหญ้าปล้อง พร้อมด้วยบุคลากร ภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการสสปชตท่าตะคล้อ ร่วมต้อนรับคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา ในการศึกษาดูงานการปฏิบัติงานของศูนย์สสปชตในสภาพจริง พร้อมบรรยายสรุปและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปัญหาอุปสรรค และแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล ณ ศูนย์สสปชตท่าตะคล้อ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สาม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน กศนอำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด ในการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานกศนตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ณ กศนตำบลยางน้ำกลัดใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี สี่ นายสมชายทองประเสริฐ และนายประทุมปานสวย คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง ประชุมเพื่อขอความร่วมมือกับบุคลากรกศนอำเภอหนองหญ้าปล้อง ในการจัดโครงการลานวัฒนธรรมอำเภอหนองหญ้าปล้อง กินเห็ดเด็ดพริกกะเหรี่ยง ณ กศนอำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี กศนอำเภอหนองหญ้าปล้อง ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ